ไปไปไป ว่าคือตัวอะไร เฮ้ย
เฮ้ย
กูว่าเริ่มจะแปลกๆแล้ว แมวแม่งจะทำกอไผ่สั่นทั้งกอเหรอมึงคิด
すぐ。
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็วันนี้นะเรามากันทั้งหมดเนี่ยสามคนนะครับ
สวัสดีครับ ผมบาสเดินป่า พาหลอนครับ
ก็มากับน้องเฟิร์สนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ที่น้องเฟิร์สหายไปนานเนี่ยคือแกไปอยู่กับพ่อไปรักษากับท่านฤาษีมานะบานนะ
ใช่ครับ
ก็โอเคนะครับพี่พี่เอฟซีครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ ก็วันนี้เนี่ยผมกับน้องบาสเนี่ยเราจะมาทำบ้านไม้ไผ่ในป่านะครับชายแดนนะครับพี่ เอฟ ซี ครับ
ใช่ครับ
ก็สถานที่ที่เราจะทำเนี่ยก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราเดินมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้วนะครับ เราก็เลยคิดว่าอ่ะเราหามานานละเดี๋ยวเราก็ทำกันตรงนี้เลยเพราะว่าตรงนี้น่ะเป็นจุดที่ไม้ไผ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับพี่เอฟซี
มันก็สวย
ครับ แล้วก็ทำเลก็ดีด้วยนะครับ เป็นแบบ
ใช่ครับ
อยู่บนผาหินนะครับพี่ เอฟ ซี โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวเราเนี่ยจะถางตรงนี้ให้เตียนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตัดไม้ไผ่เพื่อมาทำเป็นนะบ้านกันนะบ้านนะ
ใช่ ใช่ครับ
ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับน้องบาสนะจะขอตัวนะครับอ่าเตรียมที่จะลงมือทำกันก่อนนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องบาสเนี่ยได้ทำคลิปนะบาสนะ
ใช่ครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราทำเลยดีกว่าบาสไปเดี๋ยวไปตัดไม้กันถางป่ากันโอเคครับพี่ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะถางตรงนี้ให้เตียนเลยนะบาสนะ เพื่อที่จะทำตรงนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเนี่ยกำลังขุดหลุมนะส่วนน้องบาสก็กำลังไปตัดไม้ไผ่อยู่นะครับพี่ เอฟ ซี ครับ ก็เดี๋ยวเราจะขุดให้แบบทนหน่อยนะ ว่าเดี๋ยว ไม่มั่นคงนะครับ ก็พี่ เอฟ ซี ครับตอนนี้นะผมกับน้องบาสนะเราเนี่ยได้วางเสาครบสี่ต้นแล้วนะบาสนะ นี่นะครับ แล้วก็นี่ต้นหนึ่งนะครับพี่ เอฟ ซี เจอไหม ก็ลักษณะออกมาเนี่ย จะประมาณนี้นะ ข้างหน้าเนี่ยจะต่ำลงไปเอ้ยข้างหลังเนี่ยจะต่ำข้างหน้าเนี่ยจะสูงนะครับโอเคครับดังนั้นเนี่ยเราต้องไปตัดไม้เพิ่มกันอีกแน่นอนนะครับพี่ เอฟ ซี แค่นี้น่าจะยังไม่พอนะตอนนี้น้องเฟิร์สก็ช่วยเรานะครับโอเคนะเดี๋ยวยังไงเราไปช่วยกันตัดนะเฟิร์สนะ ไปเดี๋ยวไปกันต่อเลย พี่ พี เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ยเราทั้งสามคนนะเราได้ทำเนี่ยคล้ายๆแบบคานนะเราก็เรียกไม่ถูกนะเป็นแผ่นวางฝ้านะเป็นตัวรองฝ้าเลยนะครับตอนนี้ก็เสร็จไปในในระดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับก็เดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปตัดไม้นำมาสับฝ้ากันต่อนะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะได้ขนาดไหนนะครับก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนวันนี้นะก็โอเคครับพี่ พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไงเนี่ยเราจะไปตัดไม้เพิ่มนะเนี่ยไม้มันไม่พอนะครับ โอเคบัสเดี๋ยวเราไปตัดไม้ ก็ตอนนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ครับ ฟางเนี่ยขาดแค่ประมาณแผ่นเดียวนะบานนะ
ใช่ครับ
เราก็ คิดว่าน่าจะพออยู่นะตอนนี้เราก็ได้เหล่าไม้หนีบแล้วนะครับนี่นะครับพี่ เอฟ ซีครับ
กำลังเล่าเลย
นี่นะไม่รู้ว่าวันนี้น่าจะทำหลังคาทันหรือเปล่านะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงกว่าแล้วนะครับ
ยังไม่ได้หุงข้าวเลย
โอ้โหค่อนข้างยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวันน่ะ
ใช่ผมโอ้โหหิวเลยอะตอนนี้ในท้องไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช่นอกจากพวกกินขนมที่ซื้อมาตุนกันไว้
ใช่ครับ
นะครับพี่ เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวงั้นนะเดี๋ยวเราลุยกันต่ออีกสักพักหนึ่งเนี่ยน่าจะไปได้ไกลอยู่นะตอนนี้ก็เหลือแต่เราสับไฟแผ่นหนึ่งแล้วก็หนีบไม้นะบานนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวงั้นเนี่ยเราลุยกันต่อเลย ก็ตอนนี้นะครับผมกับน้องเฟิร์สเนี่ยแล้วก็น้องบานนะเราได้ปูฝ้าเสร็จแล้วนะแล้วก็เราก็ได้มัดนะครับหลังคาใช่ไหม แต่ว่ายังไม่เสร็จนะลวดหมดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะประกอบอาหารกินกันแล้วนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่า ไปถึงไหนแล้วแล้วก็ได้ประมาณไหนนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราประกอบอาหารกันเลยตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะน้องเฟิร์สก็หิวข้าวแล้วพวกผมก็หิวข้าวกันแล้ว นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวงั้นเนี่ยผมกับน้องบาสแล้วก็น้องเฟิร์สเนี่ยขออนุญาตไปประกอบอาหารเพื่อรับประทานกันก่อนนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็น้องบาสเนี่ยกำลังตอกหลักหม้อนะ โอเคครับเดี๋ยวงั้นเนี่ยผมขออนุญาตไปรับประทานเอ้ยไปทำกับข้าวกินกันก่อนครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็พี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ยผมนะครับเดี๋ยวจะก่อไฟนะต้ม ต้มไข่แล้วก็ทำแกงจืดกินนะครับพี่พี เอฟ ซี ส่วนน้องบาสก็จะกอกไฟหุงข้าวใช่ไหมบาส
没退去，没退去。
ใช่ครับ
เมื่อก็ตอนนี้เดี๋ยวไฟผมก็เริ่มจะติดแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะต้มน้ำร้อนนะเพื่อประกอบอาหารแล้วนะสยามมีเพิ่มแต่เขาอะ โอเคครับพี่พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไงผมขออนุญาตประกอบอาหารก่อนครับตอนนี้นะผมเนี่ยได้ต้มไข่แล้วก็น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะใส่กระเจี๊ยบเนี่ยที่น้องเฟิร์นนะครับกำลังล้างนะ จะต้มกินกระเจี๊ยบนะครับพี่พี เอฟ ซี นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมขออนุญาตต้มแกงจืดต่อก่อนนะ ตอนนี้นะผมกับน้องบาสเนี่ยเราก็กำลังจะหุงข้าวนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะใกล้สุกแล้วนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยพวกผมนะจะขอทำกับข้าวกันก่อนนะก็เดี๋ยวไงผมขออนุญาตไปดูต้มกระเจี๊ยบก่อนนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ เพราะตอนนี้ผมได้ทำกับข้าวสุกแล้วนะก็เราจะมารีวิวกันนะครับพี่พี เอฟ ซี ดูนะครับ ก็จะได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ ก็ถือว่าสวยอยู่ชูเหี่ยวว่า สวยนะน้องเฟิร์สก็ชม ก็ข้างล่างก็จะมีไม้หลายท่อนเลยนะครับ
มีไม้เหรอ
รองรับแบบเวลาเราเหยียบปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ยุบนะเดี๋ยวมารอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะซับฟากเป็นผนังแล้วก็ฟากทำเป็นหลังคานะ ก็โอเคครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ช่วยน้องบาสดูกับข้าวก่อนนะครับพี่พี เอฟ ก็พี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้เนี่ยกับข้าวของเราก็สุกหมดแล้วนะบาส
ใช่
เราก็จะตั้งให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะ ชิงนะบาสหน่อยดิ
ดู
โอเคครับเดี๋ยวไงพวกผมจะกินข้าวกันก่อนนะเพราะว่าหิวข้าวตัวสั่นหมดเลยนะบาสนะ
ใช่
ก็มีน้ำพริกด้วยนะพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็มีกระเจี๊ยบต้มนะ
อร่อยไหม
อุ้ยยาวอะ
คือน้องแบบน่าจะหิวข้าวอ่ะ
โอ้ไม่ได้กินทั้งวันเหมือนกันนะ ก็ พี พี เอฟ ซี ครับตอนนี้นะผมกับน้องบาสแล้วก็น้องเฟิร์นนะเราก็ได้กินข้าวเสร็จมาสักพักหนึ่งแล้วนะเฟิร์นนะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้วนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับซึ่งเราก็ได้นั่งพักกันมาสักพักหนึ่งละยุงป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ พี พี เอฟ ซี แล้วบรรยากาศตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเงียบแล้วก็เริ่มหนาวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับ
ใช่
ก็ง่ายๆก็คือหนาวแน่นอนคืนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องลุกขึ้นมาก่อไฟนะไม่แน่คืนนี้ก็อาจจะนั่งผิงไฟเล่นกันนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมกับน้องบาสแล้วก็น้องเฟิร์นนะเดี๋ยวจะนั่งพักกันอีกสักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา อ่าพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันอีกทีหนึ่งครับ พี พี เอฟ ซี ก็ พี พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราก็นั่งกินขนมเล่นกันนะ
อุ้ยนะ
อุ้ยเดี๋ยวอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรตะข่ายนะ ขนมตะข่ายดักปลา ไม่เอาอ่ะ
น้องก็เขินๆนะ
อร่อยอยู่นะ
ใช่
ก็ก็เริ่มจะหนาวขึ้นมาแล้วนะครับพี่ บรรยากาศก็เริ่มจะมืดขึ้นมาสลัวสลัวแล้วแหละตอนนี้ ลืมดูนาฬิกาเลยเมื่อกี้กี่โมงแล้วเนอะ เหรอ เอาแหละ เอา
เบอร์อะไรครับว่า น้องคือยิ้มให้กูตลอดเลยใช่ไหม
น้องเห็นปัญญาอ่อนมั้ย ดีพี่เพื่อน ลุงป้านาอาในยามดึกกันด้วยนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้เราได้ก่อไฟไปกองเบลเลอร์เลยนะ น้องเฟยก็นอนใกล้กองไฟหน่อยแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะมีผ้าห่มมาด้วยนะครับ มีผ้าห่มมาสองผืนสามผืนเลยนะ
เบอร์สมัย
ก็กันหนาวนะในค่ำคืนนี้นะเชกองยาวอะ
จะก็มาลองเคย
น้องเฟิร์สว่าจะตกอะก็เถอะมา โอเค ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนครับเดี๋ยวไงนะเดี๋ยวผมกับน้องเฟิร์สนะกับน้องบานเนี่ยเดี๋ยวจะเราจะนอนเล่นไปก่อนนะ
ใช่
นอนเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่ๆเพื่อนนะได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมขออนุญาตนะนอนพักกันก่อนนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับยังไงเรามาเจอกันอีกทีเนี่ยช่วงดึกๆครับ ก็พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มกว่าๆนะครับตอนนี้น้องเฟิร์สก็ได้หลับไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับพี่ เอฟ ซี ครับก็ตอนนี้ผมกับน้องบายก็ยังไม่นอนนะ เดี๋ยวสักพักเนี่ยก็ว่าจะนอนแล้วเปิดเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยมาไว้เจอกันตอนเช้าเลยดีกว่านะบานนะ
ใช่
เราก็จะนอนพักกันแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปสุ่มไฟอีกแบบหนึ่งก็เดี๋ยวก็นอนพักกันละนะครับพี่ เอฟ ซี ครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับน้องเฟิร์สแล้วก็น้องบานนะขออนุญาตนอนพักกันก่อนนะเพราะว่าวันนี้เราก็ทำแค่กันมาทั้งวันนะ
ใช่
ก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมกับน้องเฟิร์สและน้องบานเนี่ยก็ขออนุญาตนอนพักก่อนนะตอนนี้ก็น้องเฟิร์สหลับไปแล้วนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวไงเนี่ยเราไว้เจอกันตอนเช้าครับพี่ เอฟ ซี ครับ กว่า กว่า
ว่า มีทาง
กว่า กว่า
ว่า
ที่นั่นแหละ
ไปไปไป ไป สัตว์ป่าผมไม่รู้พี่ เอฟ ซี ครับ เสียงเดินเนี่ยค่อนข้างเยอะหลายคนหลายแบบหลายตัวนะ
เนี่ยเบิร์ดไม้โยนไปเลย
ไหน
นั่นน่ะ
อยู่
ไม้โยนไปเลย
ที่เอ็มอ่ะ
ไป
ไปไป
ตอนนี้พี่เบิร์ดก็ได้เห็นเชือกโยนไล่เลย
มันมาซุ่มไฟให้เป็นควันเลย
ว่าว่า เมื่อมีเมื่อมี ขึ้นไปใช่ไหม
ซุ่มไฟเลย
ได้นะ
กูกลัวเป็นสัตว์ใหญ่ ไปไปไป
ไปยัง
เสียงก็เงียบลงบ้างแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ตัวอะไรไม่รู้ น่ะกระโดดลงไปแล้วตัวดำเมี่ยมเลยพี่พี เอฟ ซี ครับ หมูป่าหรือเปล่าวะ
เออ
อันนี้กูก็ไม่รู้อ่ะ
วะ จุดไฟเลยทำไฟให้ติดเลย ระวังไม้ลงใส่หัว
ไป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  ตัวอะไรวะ นี่โดดลงไปแล้วกูได้ยินเสียงโดดลงไปนู่นอ่ะ
หมูเปล่า
เฮ้ยเสียงเหมือนหมูนะฟังดูดีๆ ได้ยินปะ
อืม เฮ้ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยหมูป่าหมูป่าหมูป่าครับพี่พี
ใช่ใช่หมูป่าหมูป่า
เอฟ ซี ใช่ป่าวะ นั่นนั่นนั่นใช่ป่าวะ
คือหมูป่านี้ดุนะเว้ย
ถ้าเป็นหมูตัวใหญ่แบบโดนยิงมาอย่างเงี้ย
ดุนะ
คว้าคว้าขึ้นไปบนแค่เลยขึ้นไปที่สูงก่อนเองอะ
เดี๋ยวกูเอาไม้โยนเลยนะ ลองโยนดูป่ะ โยนดูนะ
โยนขึ้นไปบนกอไผ่เลยให้ไล่มันไป
ส่งส่งส่ง
โดดลงไปแล้วบัส
น้ำน้องตก น้องตกส่งส่ง
มันควาย เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมาบัสบัสบัสมันขึ้นมาตัวอะไรไม่รู้พี่พี เอฟ ซี มันกำลังวิ่งขึ้นมา
ติดยัง
ติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ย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 
ถือคบเพลิงถือคบเพลิงถือไฟถือไฟ
เดี๋ยวกูถือมีดให้เดี๋ยวกูถือมีดให้
ไปไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลี่
ไปไป
ลี่
โอ้พี่เบิร์ดก็จะต่อสู้นะ
ไป
ไปยังเบิร์ดไปยัง
ไม่รู้ตัวอะไร กูลังลงมาดูอยู่ ไปไป
ไปไหนละ
ผมก็ไม่รู้นะตัวอะไร เสียงเงียบไปแล้ว
ควันโอธนาละ
เสียงเงียบไปแล้วถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไรวะ
อะไร
ไม่รู้ อะไร มาจากไหนวะ
คืออะไร
กูไม่รู้
อะไรล่ะ
กูไม่รู้กูก็บอกอยู่ มันอะไรไม่รู้หล่นลงมาหรือว่าโดดขึ้นมาไม่รู้ ไปไป ไป
ไปละเสียงเงียบไปแล้วนะ
ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวจะไปใส่ไฟเพิ่มก่อนเฮ้ยฮะ ไอ้บ้า มันยังไม่ไป
เนี่ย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 
ไอ้บ้าไอ้บ้ามันยังไม่ไป
ชะเอาเชีย
มันยังไม่ไป
มีหนังสติ๊กไม่ใช่อ่ะ
มีมีมี
ชะเอา
หาดูดิ
อยู่ไหน
มีหนังกระติกกูเอามาอยู่
เดี๋ยวชะเอา
ฮะ
เดี๋ยวชะเอา
น้องเฟิร์สว่ามันจะเป็นข้างเปล่า
เบิร์ดส่งดิ เบิร์ด
กอไผ่มันจะสั้นอยู่กอเดียวมันเป็นไปได้เหรอพี่พี่ เอฟ ซี หาดูดิ
เอาเจอแล้ว เอาเอาเอา
หาลูกหินเลยยิงเลย
เอาเอาเอาถือถือ ถือถือถือ
ของของเดี๋ยวว่าคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เบอร์กระเซีย
ขาลูกเอานะนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคว้าคว้า
ตัวอะไรไม่รู้นะ
ยิงยิง
โดนโดนน้องเฟิร์สเจออยู่
โดนเอา
เบอร์เบอร์
หาหินให้น้องดิเบิร์ด
หินก็แม่งไม่มีเลยว่ะตรงเนี้ย ไปไป ไป
ตัวอะไรวะ
ฟังอยู่ หมูก็ไม่ใช่
ทุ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 เลยชะ
ร้อง
ตัวอะไรวะ เฮ้ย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 
โอ้ย
เหมือนใครละยี่
หมูว่าว
กูไม่รู้
ร้องเหมือนหมูนะเว้ย
จริงๆถ้าเป็นสัตว์ป่าเจอไฟเราขนาดนั้นมันต้องหนีแล้ว
เออ
ไปไป เราหน้าเรามาเราต้องทำกำแพงอย่างดีเลยบาส
อืม
ตอนนี้นะพวกผมก็ไม่รู้นะ ว่า
ไม่อะไรมันใครกันปะ
เราสุ่มไฟไว้กองใหญ่ๆแล้วก็เราขึ้นไปนั่งข้างบนเลย อ่ะเอามีดมาฟันฟืนเลย มีดอยู่ไหน
ดูคิ
ไป
อย่ามาเอาที่ตีลีไอ้เหี้ย
ผมกับน้องบาสเนี่ย เราก็ไม่รู้นะ ว่าคือตัวอะไร
โอเคเดี๋ยวเธอว่าไป
นะครับ
เย่เย่เย่
แต่เราเนี่ย จะ สุ่มไฟไว้
เสียงกูยังไม่หายเลยนุ้ย
เออ
เนี่ยเนี่ย
เย่เย่ทุ
ขึ้นไป ขึ้นไปมีดมึงอะ สุ่มไปเลย เอามีดมาไป ก็ขึ้นไปนั่ง
มาก่อนว่า
มีดมีดบัสถือมีดมันด้วย ตอนนี้สุ่มไฟไปกองมันเลยนะ ก็ให้น้องนอนตรงกลางเลยบัส ก็ไม่ซักเลย เฮ้ย
เฮ้ย
กว่าเริ่มจะแปลกๆแล้ว แมวแม่งจะทำกอไผ่สั่นทั้งกอเหรอมึงคิดเอาไอ้เหี้ย
เออ
ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยครับ พี พี เอฟ ซี ครับ คือขออภัยจริงๆนะเมื่อกี้หลุดเลยอะ
เฮ้ย
กว่าเริ่มจะแปลกๆแล้วว่ะบาสเนี่ยปิดไฟ กว่าเริ่มจะไม่ใช่แล้ว กว่า เรา ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อนไหม
เออลองดูดิ
งั้นเรา อ่ะ อย่ามาเบิดด้วยถือให้กล้องให้พี่หน่อยขอ เดี๋ยวพี่จะขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
มา
四个。
โอเค เบยอะ เบยอะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางแล้วนะ
六
เราก็จะลองดูสักพักนึง
五个，
ว่าเสียงเนี่ยจะเงียบลงหรือเปล่า อันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะ
嗯，该什么？
ไม่รู้ว่าเราเนี่ยไป ทำผิดอะไรหรือเปล่า แต่ว่าถ้าแมวจะทำกอไผ่สั่นทั้งกอเนี่ยผมว่าเป็นไปไม่ได้อย่างแรง นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองนอนพักกันสักพักนึงดูบาส ถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ย เราค่อยให้น้องเฟิร์นเนี่ยทำพิธีขอขมา โอเคนะ ตอนนี้ไฟก็เริ่มลุกแรงมากแล้วนะ โอเค เฟิร์สไปก็เถอะไป ไปก็เถอะไป โอเคครับพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวไงนะผมกับน้องเฟิร์สและน้องบาส ขออนุญาตลองนอน ดูกันสักพักนึงก่อนนะครับว่า เสียงเนี่ยจะเงียบลงไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะเราก็ได้สุมไฟไปเรื่อยๆแล้วก็ได้นั่งฟังกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้เสียงก็เงียบลงไปนะ
ใช่ครับ
เหมือนแบบเราจะโดนแกล้งหรือเปล่านี่เราไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราเนี่ย อาจจะทำผิดอะไรไปหรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงนะพวกผมนะจะขออนุญาตนอนพักกันต่อก่อนนะเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันตอนเช้าครับพี่พี
ใช่
เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมารบกวนแล้วละแต่ถ้ามีอะไรมารบกวนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปิดกล้องเนี่ยให้พี่พี เอฟ ซี เนี่ยได้รับชมกันต่อนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันครับพี่พี เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอา ในยามเช้ากันด้วยนะครับเช้านี้ก็หนาวมากๆนะครับ พี เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็กำลังเก็บข้าวของ จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็เมื่อคืนนะก็ไม่รู้ว่าอะไรมาแกล้งเราเหมือนกัน นะครับ พี พี เอฟ ซี ครับแต่ว่า อ๋อหลังจากที่เราอันนี้กันก็ไม่มีเสียงแล้วนะ ก็เลยนอนต่อนะแต่เมื่อคืนเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาวเลยนะบานนะเพราะผมเนี่ยสองสามผืนเนี่ยคือแบบ ไม่ไหวเลยนะครับพี่ เอฟ ซี ครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะหนาวมากนะชกองเฮียว่ามันเนี่ย
ชกง
ฮะ
ชกง
โอ้โหหนาวจริงพี่ พี เอฟ ซี ครับหนาวมากๆเลยด้วย นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงนะผมกับน้องบาสเนี่ยจะขอตัวนะครับเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพี่ พี เอฟ ซี ครับก็โอเคครับเดี๋ยวไงนะผมกับน้องบาสแล้วก็น้องเฟิร์นนะก็ต้องขอตัวเลยลาพี่ พี เอฟ ซี เนี่ยแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ พี เอฟ ซี ครับ